ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มา ต้นมะม่วงเนาะครับเนาะต้นมะม่วงอยู่วัดที่เพิ่นเคยให้ถึงนะครับ เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้มา หา มาเบิ่งเนาะครับเนาะว่าได้ตัวใดเนาะครับเนาะ อยากไปเบิ่งนำกันเลยเนาะครับเนาะไปนี่ครับมาเบิ่งกันเลยนะครับเนาะว่าเห็นตัวใด นี่ครับนี่ ผมมาท้าไปก่อนแล้วครับนี่นี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้ยังชัดเลยครับนี่ นะครับเนาะ เห็นบ่ พี่น้องทุกผู้ทุกคน เพิ่นบอกว่าเพิ่นให้มาถ่ายอันอยู่นี่ครับ ผมก็เลยมาครับ แต่ผมจะชี้เบิ่งนะครับว่า เห็นตัวใดอะนะครับเนาะ นี่ครับนี่ นี่เด้อครับเด้อ นี่เลขหยังครับนี่ นี่คือเลข7ครับให้เลข2ก็ได้ครับอันนี้เลข5ครับ โอ้เห็นยังคักเลยครับเนี่ย ผมว่า75ได้ครับเนี่ย นะครับ75นี่ครับเนี่ย ตัวนี้ก็คือจะเป็น6เลยครับเนี่ย ตัวนี้โอ้ชัดแจ๋วเท่าว่า675เนาะครับเนาะ นี่คือเลข6อันนี้เลข7อันนี้เลข5เนาะครับเมื่อก่อนนะครับเด้อน่ะ นี่คือต้นมะม่วงให้โชคนะครับ ต้นมะม่วงอยู่วัด หม่องนี้เพิ่นเคยถือแล้วครับนี่ ผมก็เลยมาขอทาแป้งเนาะครับ ทาแป้งเบิง เห็นชัดครับ นี่ครับนี่ ผมใช้เบิ้งเลยครับไอ้เบิ้งเต็มๆเลยนะครับเนาะ โอ้งามครับครับยังงามเลยครับเพิ่นให้ล่ะ นะครับเนาะ โอ้งามครับครับ675นะครับเนาะ ผู้ใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์นะครับเด้อ แต่ว่าผมเห็นก็เห็นตัวนี้แหละครับเห็นชัดแจ๋วเลยครับนี่ นะครับเนาะ เจ้าแซ่เบิ้งคักๆครับ ต้นมะม่วงนี่มีตำนานครับเคยให้ถือกอยู่ 3-4 งวดครับ กำลังมาอีกงวดนี้ครับ มีตำนานครับ ก็เลยบ่ได้มาจากเทียเนาะครับเนาะต้นมะม่วงอยู่ที่วัด นะครับเนาะ นี่ครับ ให้เบิ้งคักๆเต็มๆเลย ป๊าด งามคักครับ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับนี่ ท่านให้โชคนะครับเนาะ เห็นก็เห็นชัดคัก 6 ก็เป็น 6 7 ก็เป็น 7 ครับ 5 ก็เป็น 5 เลยครับเนี่ย นะครับเนาะ นี่ครับ ให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ คันเลขอั้น 85 ซื้อ 75 เลยครับ ผมว่านะ นะครับ 675 ครับ ว่าจะเป็นงามหลาย เบิ่งตาเป้าก็งามครับ <coughs> นี่เนาะครับเนาะ นี่ครับ ให้เบิ่งกระจังเลยครับเนี่ย นี่นะครับเนาะ 675 675 ครับ 675 ครับ อย่าลืมนะครับเด้อ งวดนี้ โอ้ย งามหลาย 675 ครับ นี่ครับ เนาะครับเนาะ ชัดแจ๋วครับ นี่นะครับ 675 ครับ เบิ่งเอาดีๆ นะครับเด้อ ให้เล็งเลย ให้เล็งเลย เล็งหาเลยครับ ให้เล็งหาเลยครับ นี่ครับ ก่อนออกมาก็ยังชัดอยู่ เนาะครับเนาะ ออกมายังชัดอยู่พุ้นนะครับ ออกมาไกลๆ นะก็ยังชัดอยู่ครับพุ้นน่ะ เห็น 675 เลยเหรอครับ ป๊าด งามคัก งามคักครับ งามคัก นี่ครับ ผมสิเบิ่งโดนๆ สิละครับ ให้พิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ ว่าผู้ใดเห็นตัวใดแน่ครับ เดี๋ยวผมสิวงกลมไว้ให้พร้อม คนใดที่บ่ทันฮู้ทันเห็นนะครับเนาะ นี่ครับ งามคักครับ งามแฮงนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ งามคัก งามหลาย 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 งามหลายครับ งามหลาย ครับเนาะ 6 ครับ 6 งามบ่ 7 งามบ่ครับ 5 งามบ่ครับ อันนี้ 5 ครับ อันนี้ 7 ครับ อันนี้ 6 ครับ โอ้ สาธุ สามตัวออกเต็มๆ เลยนะครับเด้อ สาธุ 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 นี่แหละครับ ชัดแจ๋วเลยครับเนี่ย <coughs> 675 675นะครับโอ้เลข7ก็เป็นเลข7เลยครับงามครับ5ก็เป็น5เลยครับ6ก็เป็น6ครับ แต่ว่า6นี่ทึบ6นี่ชัดเด่นเลยแต่7ก็ชัดครับ5ก็ชัดครับ นี่ครับมาขอเพิ่นมาขอกับหลวงพ่อ นะครับเนาะ มาขอกับหลวงพ่อหลวงพ่อมาขอก็เลย ไอ้ ได้ตัวนี้เนาะครับเนาะ <coughs> นี่ครับ เบิ่งเอาเต็มๆนะครับนี่ พูดนะครับไก่กระชัดไก่กระชัดครับพูดอ่ะ พูดนะครับ เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาอู้งามหลายอยากให้พี่น้องเบิ่งโดนๆมันขึ้นมางามพอขึ้นมางามคักขึ้นมางามแน่เนาะครับเนาะ ขึ้นมาคัก สุดยอดครับ กำลังเห็นขึ้นมาคักปะนี่ นี่ครับ675เลยนะครับเนาะ ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงครับ ม่วงอยู่ในวัดนะครับเนาะ มันมีหอดปองมาลัยครับปองมาลัยเพิ่นมาแขวนแสดงว่าเพิ่นถือครับ วันพระเนาะครับเนาะ นี่ครับ เพิ่นบอกให้มาเบิ่งเลขก็เลยมาเนาะครับเนาะเลข ต้นนี้มันถึก3ที่เที่ยแล้วว่าซั่นว่า แต่ว่าโดนๆมาเอาเทื่อนึงได้ครับเพิ่นว่าต้องเอามาโดนๆมาเอาเทื่อนึงเพิ่นจึงให้ นะครับเนาะ นี่คือต้นมะม่วง ครับ เห็นชัดบ่ครับ โอ้ งามโปรดงามเหลือ งามก็คัก เห็นชัดคักครับ โอ้ดีใจนะพี่น้องเด้ ขอออก3ตัวนี่โอ้ย จิตถวายน้ำแดงเลย นะครับเนาะ นั่นนะ675นะครับ เพิ่นให้3ตัวแล้วครับตัวน้องม่วงเนี่ย ตัวน้องม่วงเพิ่นให้3ตัวแล้วครับให้3ตัวชัดเจ้า เลยครับ โอ้ยงาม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  ไม่เคยเห็นเลขงามนี่จักเทีย เนาะครับเนาะ เลขงามคัก นี่ครับปานเขียนไว้ปะ โอ้งามงาม ปานเขียนไว้เลย675งามคัก675งามคักครับงามคัก ปานเขียนไว้นะครับเนาะ 6ครับ นะ6นะครับเนี่ย6อันนี้7ครับเนี่ย อันนี้5ครับเนี่ย เนี่ย5โอ้งามหลาย เห็นชัดเลยครับ มาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ นี่ละ เพิ่นให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย เนาะครับเนาะอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับอยู่ในวัดครับต้นมะม่วงต้นนี้เนี่ยปะ ตั้งแต่ ดนแล้วเด้อครับเนี่ยดนคักแล้ว ผมก็เห็นมาเลยครับ ตั้งแต่นะครับเนาะ ต้นมะม่วงศักดิ์สิทธิ์เนาะครับเนาะต้นมะม่วงศักดิ์สิทธิ์เนาะครับเนาะ นี่ครับ ต้นมะม่วงให้โชค นะครับเนาะให้ทุกท่านแบบมีโอ้คักคักคัก นี่เนาะครับ พุ่นน่ะเบิ่งใกล้ๆก็แฮงชัดครับ พุ่นน่ะส่องใกล้ๆก็แฮงชัดครับ นะครับเนาะ ออกไม่ไกลก็แฮงชัดครับพุ่นน่ะ นะครับ โอ้งามครับซื้อเลยนะครับเด้อซื้อถิ่มไว้เลยครับเนี่ยเพื่อออก3ตัวเลยครับเนี่ยเพิ่นให้3ตัวเลยเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่นี้นะครับเนาะขอฝาก <coughs> ต้องเบิ่งต้นมะม่วงครับโดนๆมาทีนึงเพิ่นว่าถือเนาะครับเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้แล้วเพิ่นก็ให้มาเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ที่นี้นะครับก็ ขอขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามนะครับเนาะผู้ใดที่ติดตามก็ ขอกดติดตามให้สไตล์ธนากรด้วยครับเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งพร้อมนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่นี้นะครับ จิตลาไปก็ เดี๋ยวค่อยเจอกัน อีก วันหนึ่งนะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้เนาะขอบคุณครับ